เดินกันจนทีมงานนั่งไม่เดินแล้ว
ไปก็มาไปแล้วแยก
อะไรอ่ะ เอฟอ่ะ น่ารักจัง โอ้น่ารักจังถ่ายรูปมาข้าง
ที่เล่นเศรษฐีข้างเถียง
อะไรนะ
เศรษฐีข้างเถียงอะดูไหมคะ ช่องสามตอนเย็น
อ๋อเหรอ รู้แต่ว่าที่นี่อะไรเอฟจาก
AF4 อะ
คนเชียงใหม่อะ
ใช่
น้องน้องเชียงใหม่ น่ารักมากเลยเป้า
หมดแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
ฮัลโหล เดินมาเรื่อยๆจนถึงมารีนาเฮชเคใกล้ๆถึงสกาล่าแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เจออะไรก็มาคนไป ค่ะ
ร้อนขึ้น
เฮ้ยบนทางเท้าค่ะ
ได้ไหม ไม่ได้ค่ะเดียว
มันเจ็บจะได้ พี่เจ๊แล้วนะเจ๊แล้วเจ๊แล้ว
เนี่ย
จะเดินไปถึงมาบุญครองไหมเนี่ย
โอ้ตรงนั้นน่ะตอน ตรงนั้นน่ะ ตอนตอน
สุดยอด
นู้นน่ะเต็มเลย เอาให้มันเลย ไปหัวไป
ตายตานะ
เป็นเที่ยว
ตลอดแนวเลยตลอด
โอ้โห
ได้
ฮัลโหลเดินเลี้ยวมาถึงหน้ามาบุญครองแล้วค่ะ เลี้ยวมาเลี้ยวมา เลี้ยวเลี้ยวคือจากสกาล่าก็เลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆค่ะยังไม่ได้มองเห็นอะไรเลยเดินมาเรื่อยๆ จ้า คุยกับพี่เล็กให้หน่อย มันถาม เหมือนเหมือนป้าคน
จ้า ทำไมเหรอ น้องอยู่หน้ามาบุญ อยู่หน้ามาบุญ กำลังจะกลับ เอาบทถ่ายรูปอยู่ แค่นี้นะ
ไม่มาเหรอ มายัง หมดแล้วพี่จ๋าของน้องหมดแล้ว เดินเดินข้างหลังอ้อมไปเร็วกว่าไหม
ไป บอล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 
แต่มันตรงนี้เองนะ
นู่นเลยเหรอ
ไปไป